สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ สวัสดีทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องของการทำดวง ความรักนะคะ ครึ่งปีหลัง 2567 ค่ะ ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมาเจาะลึกดวงความรัก 3 สถานะนะคะ โสด มีคู่ แล้วก็ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวพฤษภค่ะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณแบ่งตามหลักอื่นแล้วมันตรงกับพลังงานของคุณนะคะ ก็เอาตามนั้นได้นะคะ ใครไม่รู้หลักโหราศาสตร์ไทยแบ่งวันที่แบบไหนคลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา 65 นะคะสำหรับการอ่านดวงความรักตรงนี้จะเป็นการอ่านภาพรวมดวงชะตาของชาวพฤษภนะคะ ใน 3 สถานะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไพ่มีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้บ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยอาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มาเริ่มกันที่สถานะแรกนะคะ ชาวพฤษภ โสดค่ะโสด speaking true นะคะชาวพฤษภคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์คุณเป็นคนที่ชอบ ความจริงนะคะ รักความยุติธรรมนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความรักที่แบบไม่จริงใจหลอกลวงนะคะ เพราะนั้น คนโสดชาวพฤษภคุณอยากเจอคนจริงใจ นะคะ <laughs> เพลงของใครนะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้มีไหมหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณกำลังจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่พูดความจริง เป็นคนที่ดูมีความซื่อสัตย์แล้วดูเป็นคนที่แบบน่าสนใจที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปีครึ่งปีหลัง 2567 นี้แล้วก็ได้นะคะ มีไพ่ของ Summer นะคะ คุณอาจจะได้พบเขาแล้วในช่วงเมษาฮาวายช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ หรือว่าถ้าคุณไปเที่ยวต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศนะคะ สิงหาครึ่งปีหลังนี้ก็คือซัมเมอร์ของต่างประเทศคุณอาจจะได้เจอเขานะคะ เจอจากการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือไป ศึกษาต่อนะคะ ไปเรียนต่อไปอบรมสัมมนานะคะ หรือไปติดต่อลูกค้าไปทำงานอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ซัมเมอร์นี้นะคะ มีลุ้นมากๆนะคะ เป็นคนรักทางไกลชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะซัมเมอร์ ของบ้านเขาก็คือ เดือนครึ่งปีหลังในบ้านเรานะคะ ช่วงกรกฎาสิงหานะคะ กันยาตุลาน่าจะเป็น winter แล้วนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเขาเป็นคนที่เข้ามาเติมความสดใสให้กับหัวใจของชาวพฤษภนะคะ ดูสิ มีสีสันมีอะไรเข้ามาเลยนะคะ มีความมุ้งมิ้งสดใสเหมือนนกน้อยนะคะ ส่งเสียงเจ้ยแจ้วชวนพูดชวนคุย <laughs> นะคะ มีแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าไม่น่าเบื่อเลยก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งใบ Spiritual Guidance โอ้โห มีน้องนกทุกภาพเลยนะคะ แสดงว่าอาจจะมีการสื่อสารนะคะ ผ่านเซนส์นะคะ หรือผ่านความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณคุ้นเคย คนนี้เหมาะกับคุณนะคะ หรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีปาฏิหาริย์ดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้มาพบกันแล้วมันมีอะไรที่คลิกกันมากๆนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบสายบุญนะคะ มี การพัฒนาทางจิตวิญญาณเหมือนกันก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ เป็นคนที่ มีเซนส์พูดคุยกับสัตว์รู้เรื่อง <laughs> นะคะ เหมือนกันก็ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวพฤษภ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับเรื่องราวของคนโสดนะคะ คนโสด ขอดูซิว่าพลังงานคนโสดจะเป็นยังไงนะคะ คนโสดเป็น High Priestess นะคะ คนโสดชาวพฤษภเป็นคนดี เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบปิดทองหลังพระนะคะ ช่วงหลังนี้เก็บตัวเยอะหรือเปล่า <laughs> อยู่นิ่งๆเงียบๆอยู่ใน safe zone ของตัวเองหรือเปล่านะคะ ชอบศึกษาเรียนรู้ทำนู่นทำนี่ตามลำพังนะคะ โดยส่วนตัวของคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ บางคนก็เริ่มชินกับความโสดแล้วนะ โสดแล้วมันจิตใจสงบนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ ใจบุญชอบไปช่วยเหลือคนอื่น ชอบไปช่วยกิจกรรมที่วัดหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ความเป็น High Priestess นะคะ เหมือนพักหลังคนโสดชาวพฤษภคุณนิ่งๆมากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยที่จะออกไปเปิดตัวออกไปสู่โลกภายนอกนะ High Priestess ตรงนี้นะคะ หรือบางทีมันผิดหวังกับความรักมาหรือว่า เราไปแอบชอบใครแต่คนนั้นอาจจะมีเจ้าของแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่มีดีกว่าความรักนะคะ อยู่โสดๆอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะมี อะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง มีไพ่ของอัศวินถ้วยค่ะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำเข้ามานะคะ มีนกรกฎพิจิก เขาถือถ้วยมาเลยนะคะ หรือว่าเขามา แสดงความหวังดีให้กำลังใจให้คำปรึกษา นะคะ เข้ามาเป็นมิตรภาพที่ดีกับคุณหรือเปล่านะคะ คนคนนี้เป็นคนยิ้มง่ายอารมณ์ดีดู nice ดูน่ารักดู friendly มากๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่วัยใกล้เคียงกับคุณนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ หรืออ่อนแก่กว่ากันไม่มากก็ได้ มีไพ่ของ9ถ้วยค่ะ แต่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ เขาแอบเจ้าชู้หรือเปล่า หรือมีคนเข้าหาเขาเยอะด้วยความที่เขาเป็นคน friendly หรือเปล่านะคะ แอบสนใจแต่ยังไม่ได้แสดงออกก็ได้นะ ชาวพฤษภ มีไพ่ของ10เหรียญค่ะ เหมือนคุณกำลังพิจารณาดูว่าในความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ยเขาจริงใจจริงจังกับคุณแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเสียเวลาชีวิตมาเยอะแล้ว อยากเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การ หมายมั่น การมั่นหมายแต่งงานนะคะเนี่ย10เหรียญสร้างครอบครัวไปด้วยกัน มีไพ่ของเด็กถือถ้วยค่ะ อาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่อาจจะมี ลูกนะคะ มีลูกมาแล้วเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ โอ้ย มีไพ่ของ7ถ้วยค่ะ และอัศวินไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เหมือนกับ เขาแสดงความจริงใจนะคะ แสดง ถึง การพิสูจน์ตัวตนอะไรบางอย่างว่าเขาจริงจังในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะเนี่ย7ถ้วย แล้วก็มีไพ่ของอัศวินไม้เท้านะคะ จริงจังจริงใจนะคะ เหมือนกับว่าชัดเจนในการเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ทำให้ความรู้สึกของชาวพฤษภอะเหมือนกับว่า มันเป็นความฝันที่แบบ เอ้ย จริงเหรอที่จะเป็นคนแบบว่า จริงจังกับคุณขนาดนี้นะคะ มาวาดฝันอะไรบางอย่าง มาทำให้คุณเกิดความฝันอีกแล้วนะคะ ว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ไปสู่การมั่นหมายแต่งงานจริงๆนะคะ เหมือนคุณเริ่มเปิดใจให้กับเขามากขึ้นนะคะ มีไพ่ของเดวิลค่ะ มีไพ่ของ5ไม้เท้าค่ะ แล้วก็5ดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ8ถ้วยค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ มีไพ่ของ9ไม้เท้าค่ะ 2ดาบนะคะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะ เหมือนกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าของเขานะคะ ที่ไม่ปล่อยเขาก็ได้นะคะ เหมือนกับมันเจอปัญหา เจออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่แน่ใจว่าเขาเคลียร์ชัดกับความสัมพันธ์เก่าของเขาหรือยังนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แยกกันอยู่กับแฟน แต่ว่ายังไม่ได้หย่าร้างทางกฎหมาย ต้องรอกระบวนการทางกฎหมายหรืออะไรบางอย่าง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเข้าไปยุ่งกับเขาแล้วเนี่ย พยายามที่จะเดินหนีออกมานะคะ แปดถ้วยแต่เหมือนกับ ตัวเขานะคะ อัศวินเหรียญ อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ก็พยายามที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสนะคะ กลับเข้ามามอบสิ่งดีๆ แสดงความจริงใจขอพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขากำลังจะพยายามแก้ไขปัญหาที่มันติดขัดอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ของครั้งก่อนของเขาให้ได้นะคะ เหมือนชาวพฤษภเองคุณลังเลสับสนนะคะ ว่าจะยังไงดีจะให้โอกาสเขาหรือว่าบล็อกไปเลยไม่ต้องติดต่อไม่ต้องพูดคุยกันเลยดี แต่ว่าสุดท้าย เด็กถือไม้เท้านะคะ อาจจะเห็นในความตั้งใจจริงของเขานะคะ เราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่เขาพยายามที่จะจริงใจในการแก้ไขจริงๆ ก็เลยเหมือนกับว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าแล้วบทสรุปความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Star ค่ะ ว้าว The Fool นะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ ก็ต่างจังหวัดต่างชาติได้หมด บทสรุปความรักคนโสดชาวพฤษภนะคะ สุดท้ายนะคะ เหมือนกับอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นนะคะ ดวงดาวแห่งความหวังของคุณเนี่ย ได้ทำให้ความหวังความฝันของคุณเป็นจริงแล้วนะคะ สุดท้ายเขาเป็นอิสระนะคะ หรือถ้าคุณที่อาจจะยังมีคนเก่าเข้ามาตามราวีอยู่ก็เคลียร์ตัวเองได้นะคะเนี่ย The Fool นะคะ เป็นอิสระแล้วนะคะ สามารถที่จะ ทำให้ความรักครั้งนี้มาสานต่อมาเป็นจริงได้นะคะ หรือถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นตัวเขาเดินทางมาหาเรานะคะ หรือเราได้เดินทางไปหาเขาไปพบกันนะคะ ที่ใดที่หนึ่งจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่งบนโลกใบนี้นะคะ เหมือนกับมีความคืบหน้านะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แต่เหมือนกับว่าจะสามารถฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ เคลียร์ได้นะคะ หลุดพ้นจากก้าวไม้เท้าจากปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเหมือนกับสกัดกั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้นะ สุดท้ายดวงดาวแห่งความหวังของชาวพฤษภนะคะ จะเป็นจริงนะคะ ความรักของคนโสดที่เคยอธิษฐานขอนะคะ คุณจะได้เจอคู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติของคุณก็ได้นะคะ ชาวพฤษภโอเคเลยนะคะ พลังงานขึ้นมาดีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วย แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือช่วยกด Super Thanks กันเข้ามาได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะกับคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วค่ะ ดูกันต่อนะคะ ลุ้นกันนะคะ มีไพ่ของ Protecting Love นะคะ เป็นมี ให้ช่วยอาจารย์ดูเป็นตัวอะไรใช่แมวไหม <laughs> คือด้วยความที่อาจารย์เป็นทาสแมว มองอะไรเป็นแมวไปหมด แมวไหมคะ แมวปะ ใช่แมวไหมอาจารย์ว่าแมวเนาะนะคะ Protecting Love นะคะ เหมือนกับว่าความรักที่คุณมีอยู่ตอนนี้เหมือนคอยดูแลปกป้องกันนะคะ ตัวติดกันหนึบไปไหนต้องไปด้วยกันนะคะ หรือถ้าเป็นรักทางไกลก็คือเหมือนกับไปไหนต้องคอยรายงาน ส่งรูปไปให้ดูกินไอ้นู่นกินไอ้นี่ไปกับเพื่อนคนนู้นคนนี้ <laughs> นะคะ หรือมีลูกร่วมกันนะ มีน้องแมวน้องหมาคอยถ่ายรูป คอยส่งวิดีโอ คอยเปิดวิดีโอคอลไปให้ดูนะคะ เรื่องของความเป็นไปในบ้านในครอบครัวนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของ บางคนตอนนี้กำลังเลี้ยงสัตว์น่ารักน่ารักด้วยกัน หรือกำลังมีลูกเล็กๆด้วยกันนะคะ ให้ความอบอุ้มคุ้มชูกับสิ่งที่คุณแบบดูแลด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ น่ารักนะคะ ความรัก <laughs> มาดูกันต่อนะคะ ว้าว เป็นความรักที่สวยงามนะคะ ความรักกำลังสุกงอมแล้ว จากที่แบบว่า จะอะไรอ่ะ จะมีแค่ลูกแมวลูกหมาเป็นลูกนะคะ อาจจะมีลูกจริงๆ อยากมั่นหมายแต่งงานกันแล้วนะคะ ความรักของคุณกับเขานะคะ brother มันอาจจะเริ่มจากความรักที่เป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อนนะคะ หรือมีอายุแตกต่างกันนะคะ คุณอาจจะมีแฟนที่เด็กกว่านะคะ หรือเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเยอะๆก็ได้นะคะ หรือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดีย พี่น้องเรานะคะ เป็นเพื่อนกันกับเขาแนะนำเขาให้เรารู้จักและได้คบกันจนถึงทุกวันนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ ชาวพฤษภกันดีกว่านะคะ ครึ่งปีหลังนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าพลังงานของไพ่ Oracle 3 ใบขึ้นมาดีนะคะ ขอดูเรื่องราวความรักของชาวพฤษภ ว้าว The World เลยเปิดมายิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกล รักออนไลน์ก็ได้นะคะ อยู่ไกลกันต่างจังหวัดต่างชาติ หรืออยู่ใกล้กันแต่ว่ามันต้องใช้แชทใช้โลกออนไลน์ในการติดต่อกันก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ เหมือนกับคุณกับเขาเนี่ยกำลังสร้างโลกใบเดียวกันอยู่หรือเปล่านะคะ หรือคุณกับเขาตอนนี้ไปอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศแล้วหรือเปล่านะคะ เป็นคู่รักนะคะ ชาว ทางไกลนะคะ ที่ดูช่องของอาจารย์ณรีก็ได้ The World นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ 6 เหรียญค่ะ ว้าว 6 เหรียญ6ถ้วยด้วยพลังงานดีมากนะคะ ราชาเหรียญนะคะ โอ้พลังงานชาวพฤษภเองก็ได้หรือชาวธาตุดินด้วยกันนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ เหมือนกับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณกับคนรักเนี่ยกำลังพัฒนาไปได้ดีมากๆ หรือบางคู่สุกงอมแล้วนะคะ เหมือนกับมีการช่วยเหลือ มีการ support กันนะคะ หรือกำลังอยากมาขอแต่งงานมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะ ไปสร้างโลกใบเดียวกันจริงๆนะคะ พลังงาน6ถ้วยนะคะ เหมือนกับว่า คุณกับคนรักอะไม่ว่าจะอายุแตกต่างกันนะคะ เชื้อชาติแตกต่างกัน ศาสนาวัฒนธรรมนะคะ สถานภาพทางสังคมแตกต่างกัน แต่ว่ามันเป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่เข้าใจ เอาใจใส่ในความรู้สึกของกันและกันน่ะนะคะ มันรู้สึกเหมือนกับขาดกันไม่ได้นะคะ เหมือนกับตามหากันจนเจอแล้วจะไม่ปล่อยให้ห่างหายไปไหนอีกแล้วนะคะ หรือ6ถ้วยเนี่ยคือ <coughs> ความรักของคนที่เคยเป็นคู่กันมานะคะ ในชาติภพใดชาติภพหนึ่งมาก่อนนะคะ มันก็เลยมีความผูกพันที่ลึกซึ้งนะคะ มีความโรแมนติกมากๆนะคะ แล้ว เหมือนอารมณ์แบบ skinship นะ ตัวติดกันมากๆ ต้องอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ปล่อยให้ห่างกันไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ มีความคิดถึง มี passion ต่อกันมากๆ มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะ แถม6เหรียญเป็นความรักที่มีการช่วยเหลือให้นะคะ หรือบางทีเป็นความรักที่แบบปราศจากเงื่อนไขอะคอยช่วยเหลือ คอยให้ คอยดูแลเขาทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ ชาวพฤษภ ทั้งหัวใจให้หมดเลยนะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ขอดูต่อนะคะว่าไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรอีก อู้หู Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เหมือนกับมีปาฏิหาริย์ดีๆอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้มาพบกันได้มารักกันนะคะ และตอนนี้กงล้อโชคชะตาเข้ามาอีกแล้ว อาจจะทำให้ความรักของคุณสุกงอมนะคะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรจนเหมือนกับว่าจะได้มาสร้างโลกใบเดียวกันจริงๆนะคะ หรือว่าแต่งงานมีครอบครัวกันจริงๆ Justice โอ้ พลังงานดีมากเลยนะคะ หรือว่าตอนนี้การ ทำเรื่องนะคะ วีซ่าคู่หมั้น วีซ่าแต่งงาน กรีนการ์ดอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะกำลังจะสำเร็จแล้วนะคะ มีการแต่งงานตามกฎหมาย มีการได้รับการคุ้มครองอะไรบางอย่างตามกฎหมาย หรือว่าเปิดธุรกิจร่วมกันได้ตามกฎหมายก็ได้นะคะ The Empress ค่ะ Strength โอ้ทำไมพลังงานความรักคือแบบ คือมีร้อยให้ร้อยเลยนะคะเนี่ย10เต็ม10เลยนะคะ Strength นะคะไพ่ ให้ดีทุกใบแล้วจัดเรียงกันได้ดีมาก sequence ของไพ่ดีมากนะคะ เหมือนกับคุณสองคนเนี่ยอาจจะรอวันที่ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ เฝ้าอธิษฐานขอแล้วในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเหมือนกับปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ มันผ่านพ้นไปได้นะคะ The World ขึ้นมาแล้ว Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้ว อาจจะเป็นคุณที่รอวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานนะคะ จะได้ go inter แล้วนะคะ ไปอยู่กับเขานะคะ ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งบนโลกใบนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ไปแล้วเป็น Empress Emperor ของเขาเป็น เป็น ราชาราชินีอยู่เคียงข้างบนบัลลังก์ร่วมกันนะคะ ความรักของคุณตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าผูกพันมั่นคงแข็งแรงมากๆนะคะ เป็นการสู้เพื่อกันและกันนะคะ เดินหน้าฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคจนสำเร็จนะคะ กับความรักตรงนี้ โอ้โห พลังงานดีมากนะคะ จะไม่รู้สึกว่าจะต้องเปิดอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ยังไงขอให้เป็นพลังงานดีๆกับความรักของคนที่มีคู่นะคะ หรือใครที่แต่งงานแล้วตอนนี้อาจจะเหมือนกับว่า ช่วยกันสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตแล้วก็ได้นะคะ หรือได้รับมรดกนะคะสำหรับคู่ที่แต่งงานนะคะนำมรดกมาทำเป็นธุรกิจทำเป็นอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้ฐานะ ในครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะ มันแบบ คือเข้มแข็งมากขึ้น บางคนอาจจะเหมือนกับเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่า อยู่ด้วยกันกับครอบครัวของคนรัก แต่ว่าได้รับความรักที่อบอุ่นนะคะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุข แล้วก็ตัดสินใจไม่ผิดที่เลือก นะคะ มามีคู่มาแต่งงานกับคนคนนี้นะคะ หกถ้วยหมายถึงคนที่อยู่ในครอบครัวร่วมกันแบบหลายๆเจนก็ได้นะคะ มีทั้งคนที่อายุมากไปเลย น้อยไปเลยนะคะ ลูกๆหลานๆปู่ย่าตายายนะคะ แต่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ พลังงานดีนะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่ากด Super Thanks กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่ะนี้เรามาดูกันต่อนะคะ กับคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เขาดีไปแล้ว2สถานะนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวพฤษภ เดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ไพ่ Oracle เลยนะคะ Delay นะคะ ทำไมไพ่ใบนี้ชอบมากับ <laughs> คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ รออยู่นะคะ Beverly นะคะ รอมานานแล้วโดนเลื่อน โดนทำให้ผิดหวังมาหลายครั้งแล้ว delay ตลอดเลย Retreat นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักกลับมาฮิวใจมาดูแลนะคะ มาสานสัมพันธ์หลังจากที่เหมือนกับมันห่างๆหายๆไปหรือเปล่า Beverly นะคะ เหมือน คุณเริ่มรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในความรักครั้งนี้แล้วนะคะ คุณจะต้องมีเป้าหมายชีวิตให้มากขึ้นนะคะเนี่ย หรือถ้ามันไม่มีเป้าหมายคุณรู้สึกเหนื่อยที่จะรอแล้วหรือเปล่านะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ายังไงนะคะ Chariot คนรักคุณเป็นคนไกลหรือเปล่านะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเปล่านะคะ เขาเป็นคนบ้างานหรือเปล่านะคะ ทำงานหนักมากนะคะ หรืออาจไม่ค่อยมีเวลาให้คุณหรือเปล่า โอ้ หรือเขามีคู่แล้วนะคะ มันเป็น ความรู้สึกที่เจ็บปวดนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นความรักซ้อน มีไพ่ของ Hermit นะคะ แต่เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งสำหรับคุณเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับเวลามีปัญหาอะไรก็คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำนะคะ support คุณอยู่เงียบๆก็ได้ ราชินีถ้วยนะคะ หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยมัน รักกันเพราะว่ามันมีความสงสารความเห็นใจกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะหรือมันเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของกันและกันนะคะหรือเจออะไรที่เจ็บปวดในเรื่องความรักมาเหมือนกันหรือเปล่าทำให้เข้าใจความรู้สึกของกันนะคะเกิดความเห็นใจนะ แต่เหมือนกับความรักครั้งนี้ มันไปไปมามาไปไปกลับกลับหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง7เหรียญนะคะแต่มันก็เลิกไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณผูกพันกับเขามานานมาก ความสัมพันธ์นี้อาจารย์รู้สึกว่าบางคนอาจจะเริ่มนะคะจากการใกล้ชิดกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องกันมาก่อนหรือเปล่ามีความผูกพันหรือเคยทำงานเคยเรียนทำอะไรร่วมกันมาก่อน นะคะแล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวของอีกฝ่ายหนึ่งเกิดความเห็นอกเห็นใจนะคะหรือถ้าเกิดเป็นความรักทางไกลก็อาจจะเข้ามาคุยกันก่อนในแง่ของความเป็นเพื่อนนะคะได้ปรับทุกข์นะคะ เล่าถึง เรื่องราวต่างๆในชีวิตอะจนเกิดเป็นความผูกพันนะคะหรือช่วยแก้ไขปัญหาช่วยอะไรกันมาหลายอย่างมากๆนะคะบางคนอาจจะ คือเจอกันมานานแล้ว7เดือนนะหรือบางคนอาจจะ2ปี7ปีนะคะ มีระยะเวลาที่ค่อนข้างผูกพันมาก มีไพ่ของสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็8ดาบ แต่เหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อนะคะปัญหาอะไรที่มันขัดขวางเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยนะคะ มันไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะเพราะเหมือนกับว่าถ้าแก้แล้วมันก็อาจจะเกิดผลกระทบ กับ ด้านหน้าที่การงานด้านชีวิตความเป็นอยู่ด้านทางสังคมครอบครัวหรืออะไรบางอย่างนะคะก็เลยยังมืดแปดด้านว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงจะบอกกับใครยังไงมันต้องเก็บเป็นความลับมันเป็นแบบ Top Secret ของคุณกับเขาอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะยังไงนะคะ Tower โอ้โห สามเหรียญนะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ Hierophant นะคะ Hangman ค่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ สี่เหรียญค่ะ โอ้โห เหมือนกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ ครึ่งปีหลังอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ มีใครพยายามที่จะขัดขวางนะคะ ไม่ให้คุณสองคนเนี่ยได้สานสัมพันธ์กันต่อไปแล้วนะคะ Tower เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าความลับที่คุณเก็บเป็น top secret อะมันถูกจับได้ มันไม่เป็นความลับ มันไม่เป็นความลับอีกต่อไปนะคะ อาจจะเหมือนกับมีคนที่พยายามเข้ามาทำลายความรักของคุณนะคะทำให้ อาจจะเหมือนกับตัวคุณหรือตัวเขาเนี่ยอาจจะเหมือนกับต้องถอยออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องเหมือนกับว่า มีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ ทางการมากๆต่อกันนะคะ เช่นเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน เป็นแค่เจ้านายลูกน้องนะคะ หรือเหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะติดต่อกันนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะขาดช่วงหยุดชะงักไปนะ แต่ว่าคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะคะ แฮงแมนน่ะ เหมือนกับตัดใจจากเขาไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาต่อมานะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของ 3 เดือนไปแล้วนะคะ ตุลาคมนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรในช่วงของ 3 เดือน 3 เดือนแรกนะคะ กรกฎาสิงหากันยานะคะ ตุลาจะกลับมานะคะ 1 ไม้เท้านะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยก็ยังแบบ มีกันและกันอยู่ในใจอะนะคะ ยังให้ใจกันมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มาเติมเต็มซึ่งกันและกันมันขาดกันไม่ได้นะคะ สุดท้ายยังไงก็ต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ วนกลับมานะ เนี่ยเหมือนกับอันนี้เลยดีเลย์นะคะ แล้วก็รีทีทนะคะ ทีนี้ขอดูนะคะว่าบทสรุปนะคะ สำหรับความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงดี ทำยังไงดี มีไพ่ของ8เหรียญค่ะ Judgment นะคะ มีไพ่ของ9เหรียญค่ะ โอ้ มีแฮงแมน2ใบ แล้วคุณก็ได้แฮงแมนใบที่2 โอ้ย ยังไง ยังไง มีไพ่ของ2ถ้วยนะคะ โอ้โห จังว่าพลังงานของคุณตรงนี้นะคะเนี่ย8เหรียญนะคะ คุณผูกพันกับเขามากๆนะคะ Judgment นะคะ อาจจะด้วย เป็นวิบากกรรมทางความรักระหว่างคุณกับเขานะคะเนี่ย มันก็จะมีการพลัดพรากจากกัน แล้วก็วนกลับมาเจอกันอีกนะคะเนี่ย จากที่แบบเหมือนหายไปนะคะ ก็มีข่าวดีเข้ามาอีก แต่ว่าพอมันมีข่าวดีเข้ามานะคะ เขาก็อาจจะเหมือนกับว่าเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจทำให้เขาต้องหายไปอีก หรือคุณต้องหายไปจากชีวิตเขานะคะ แฮงแมน ก็เลยมีการรอคอยกันและกันเกิดขึ้นนะคะ แต่เหมือนกับในระหว่างที่รอคอยอ่ะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โสดอยู่ แล้วก็เหมือนกับว่า โสดแบบสวยหรือหล่อมากดูดีมากแต่ไม่ยอมมีคู่เพราะใจอะ Hanged Man ใจมันรออยู่นะคะดูสิพลังงานดีเลยแล้วก็คุณได้ Hanged Man ยัง2ใบนะคะเหมือนกับอาจจะเป็นชาวพฤษภเองที่รอเขานะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าไม่มีใครที่แทนที่เขาได้จริงๆนะคะเนี่ย2ถ้วยอะนะคะเขาเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะชาวพฤษภคุณอาจจะเป็นคนที่แบบรักคนยากมากๆแต่เมื่อ รักแล้วอ่ะมันแบบรักเลยอะนะคะเหมือนกับนกเงือกนะคะที่แบบ ไม่สามารถมีคู่ใหม่ได้แล้วนะคะถ้าคู่ที่คุณแบบ รักอยู่ตรงนี้นะคะต้องมีเหตุให้ห่างหายหรือมีอันเป็นไปหรือมีอะไรเหมือนกับ สุดท้ายคุณไม่ต้องการใครมาทดแทนเขาเลยนะคะเพราะว่าเขาคือคนที่ คุณต้องการแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ2ถ้วย นะคะเหมือนกับมันยากมากกว่าที่ คุณกับเขาจะตามหากันจนเจอนะคะแต่ว่าพอตามหากันจนเจอแล้วมันก็ยังมีวิบากกรรมที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยอาจจะต้องห่างหายพลัดพรากต้องรอคอยกันและกันอีกนะคะแต่ว่าเหมือนกับ ไพ่บอกว่า judgment นะคะถ้าเกิดมันผ่านวิบากกรรมตรงนี้ไปได้นะคะอาจจะเหมือนกับว่าต้องรออีกสักปี2ปีนะคะคุณอาจจะได้กลับมาเป็นคู่กันจริงๆนะคะสะสางปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในตอนนี้ได้นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะชาวพฤษภ แล้วก็ขอกำลังใจในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะหรือกด Super Thanks กันเข้ามาได้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจ๊ บทำอะไรอ่ะ เจ๊บทำอะไรอ่ะ เจ๊บทำอะไรอ่ะ เจ๊บทำอะไร เจ๊บทำอะไร